สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพหนึ่งในฮีโร่ทีมโดรนไฟไหม้กิ่งแก้วล่าสุดเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในทีมบินโดรนอย่างแม็ก Kridtat Satharanond กันซึ่งหนุ่มคนนี้ต้องบอกเลยว่าประวัติไม่ธรรมดาเพราะจบการศึกษาจากสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามสาขาวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีเป็นอดีตนักแสดงที่เคยมีผลงานละครเดินแบบถ่ายแบบปัจจุบันเป็นผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ บริษัทโนวีสองศูนย์หนึ่งแปดจำกัดที่มีเทคโนโลยีโดรนช่วยเกษตรกรและระบบประมวลผลเป็นผลิตภัณฑ์และบริการที่สร้างรายได้ซึ่งมีเป้าหมายว่าในอนาคตธุรกิจนี้จะช่วยเหลือประเทศชาติได้และก็ทำได้แล้วจริงๆงานนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ความรู้สึกไว้ว่าสิ่งที่พวกเราเคยคิดและอยากเตรียมรับมือมันก็ได้เกิดขึ้นจริงถึงเวลาแล้วครับที่ทุกคนจะหันมาตระหนักและเห็นคุณค่าในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีโดรนและหุ่นยนต์กู้ภัยโดยไม่ต้องใช้มนุษย์เข้าพื้นที่เสี่ยงภัยเราจะมุ่งมั่นสร้างสรรค์เทคโนโลยีมาเพื่อช่วยประเทศของเราครับจริงๆมีเทคโนโลยีที่เด็กรุ่นใหม่คนคิดแล้วใช้งานได้จริงอีกมากแต่ขาดพื้นที่และโอกาสครับฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าคนไทยของเรามีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆครับเราคิดค้นและพัฒนาสิ่งใหม่ๆออกมาช่วยเหลือประเทศชาติได้ตลอดเป็นคนรุ่นใหม่ที่น่าชื่นชมและน่าติดตามมากเลยล่ะครับขอขอบคุณคนไทยทุกคนด้วยและไม่ใช่แค่แม็กเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เสี่ยงภัยเข้าไปอยู่ตรงจุดนั้นด้วยนะครับเป็นงานที่เสียสละมากจริงๆครับอันนี้ต้องขอยกความดีให้กับทุกท่านเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ